มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏอยู่ในมหาวรรคสังยุตว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว จะกลับมาเกิด ในพวกเทวดา หรือมนุษย์น่ะมีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วน่ะ กลับไปเกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในปิตวิสัยมีมากกว่า ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะไม่เห็นอริยสัจสี่ คือ ทุกข์ ทุกขสมุทัย ทุกขนิโรธ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแล เธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียร เพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธะ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา นี่ก็เป็นพระพุทธพจน์ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสเตือนภิกษุสาวก ให้เป็นผู้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต เพราะพระองค์ทรงรู้เห็นด้วยพุทธญาณอันบริสุทธิ์ ที่ไม่มีอะไรสามารถ ปิดบังญาณทัศนะของพระองค์ได้ จึงทรงนำมาแสดง และตักเตือนให้สาวกพุทธบริษัททั้งสี่ ดำเนินให้ถูกทางไปสู่ทางของนิพพาน คือ ให้รู้จักอริยสัจสี่ประการ ตั้งแต่ให้รู้ว่าชีวิตนี้เป็นทุกข์ แล้วก็มองสาวไปหาเหตุว่า ทุกข์เกิดมาจากไหน ถ้าทุกข์ชนิดนี้เกิดขึ้นมาแล้วจะดับทุกข์ได้อย่างไร และวิธีการ หรือปฏิปทาที่จะนำไปสู่การดับทุกข์นั้น ต้องทำอย่างไรบ้าง ถ้าหากกำหนดรู้ และหมั่นประพฤติปฏิบัติ ตามหลักอริยสัจนี้ได้ เป็นอันปิดประตูอบายภูมิกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ แต่มนุษย์ส่วนใหญ่นั้นไม่ค่อยจะรู้กัน และดูเหมือนว่า ไม่อยากจะได้ยินได้ฟัง เพราะมันขัดกับความรู้สึก และสวนทางกับกิเลสที่อยู่ในตัว เกิดมาจึงรู้แต่วิชาทำมาหากิน รู้แต่เรื่องโลกโลก ที่เป็นวิชาความรู้ที่เอาไว้ยังชีพ ในชาตินี้เท่านั้น แต่ความรู้ที่เป็นวิชาของชีวิต ที่จะทำให้พ้นจากอบายภูมิ และยกตนสู่สวรรค์นิพพานนั้นน่ะหาได้ยาก แทบจะไม่มีเรียนที่ไหนเลย นอกจากในพุทธศาสตร์ เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย ชีวิตหลังความตายจึงยาก ที่จะได้ขึ้นสวรรค์ หรือกลับมาเป็นมนุษย์อีก เหมือนในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ทรงตรัสถามภิกษุว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฝุ่นเล็กน้อย ที่เราช้อนขึ้นไว้ในปลายเล็บ กับแผ่นดินใหญ่นี้นะ อันไหนจะมากกว่ากัน พระภิกษุก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ฝุ่นเล็กน้อยที่พระผู้มีพระภาค ทรงช้อนไว้ที่ปลายเล็บ มีประมาณน้อยกว่าแผ่นดินใหญ่ และไม่สามารถจะนำมาเปรียบเทียบกันได้ แม้เพียงส่วนเสี้ยวพระเจ้าค่ะ พระองค์จึงเผยสิ่งที่พระองค์ อยากตรัสบอกให้ภิกษุฟังว่า ภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วเนี่ย จะกลับมาเกิดในพวกเทวดา หรือมนุษย์น่ะมีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วเนี่ยกลับไปเกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัยนั้นมีมากกว่า ที่เป็นเช่นนี้ เพราะหมู่สัตว์ไม่เห็นอริยสัจสี่ เมื่อกล่าวถึงการไปเกิดมาเกิดของสรรพสัตว์ ที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏแล้ว ที่ผ่านมา หลวงพ่อได้เล่าถึงชีวิตหลังความตายของมนุษย์ ผู้ทำบาปอกุศลเอาไว้ ว่าต้องไปบังเกิดในอบายภูมิ เป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกาย และสัตว์เดรัจฉานตามลำดับเรื่อยมา ในวันนี้ หลวงพ่อขอถือโอกาส อธิบายถึงอบายภูมิประเภทสุดท้าย ซึ่งถือว่าได้รับความลำบากในอีกรูปแบบหนึ่ง คือ มีขันของสัตว์เดรัจฉานมาครอบ เดรัจฉานภูมิ หรือโลกแห่งสัตว์เดรัจฉานนี้น่ะ เห็นได้โดยง่ายกว่าในนรก ในเปรตอสุรกาย เพราะอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ ลูกๆคงพอจะสังเกตได้ว่า มีความชื่นชมยินดีอยู่บ้าง ไม่ต้องเสวยทุกขเวทนาหนัก เหมือนสัตว์นรก เปรตและอสุรกาย เพราะว่ามีอกุศลกรรม เบาบางลงมามากแล้ว บางครั้งเราจะเห็นสุนัขบางตัวเนี่ย ได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดี เจ้าของ รักใคร่เอ็นดูเหมือนลูกคน คนหนึ่งทีเดียวนะจ๊ะ แต่นั้นก็มีจำนวนน้อย เมื่อนำมาเทียบกับเดรัจฉานอีกจำนวน นับไปถ้วน ที่มีอยู่ในโลกนี้ สัตว์เดรัจฉาน แม้จะประสบความลำบากยากแค้นอยู่มาก ก็ยังมีเหตุ ที่ยังพอจะให้ชื่นชมยินดีอยู่สามอย่าง ด้วยกันคือ การกิน การนอนและการสืบพันธุ์ ดังนั้นท่านจึงเรียกว่าเดรัจฉาน นอกจากนี้ยังหมายความว่า โลกของสัตว์ผู้ไปตามขวางก็ได้ คือ เวลาจะไปไหนมาไหนเนี่ยต้องไปตามขวาง เช่นสุนัขหมูวัวควายเป็นต้น ผิดกับมนุษย์เราซึ่งไปตามตรง นอกจากร่างกายของสัตว์เดรัจฉาน จะมีสภาวะไปทางขวาง ตามที่หลวงพ่อได้กล่าวมาแล้ว ในส่วนจิตใจก็ยังขวางอีกด้วย คือขวางจากทางมรรคผลนิพพาน ชีวิตในภพชาตินั้น จะไม่มีโอกาสจะได้บรรลุธรรม ถึงจะทำดีสักเท่าไหร่ จะมีจิตใจประเสริฐสักแค่ไหน การที่จะได้บรรลุมรรคผลนิพพานในชาติ ที่เป็นสัตว์เดรัจฉานนั้น ย่อมเป็นไปไม่ได้เลย เพราะเป็นอาภัพสัตว์ จัดอยู่ในจำพวกอบายภูมิ จะได้อย่างมากกว่าเพียงสวรรค์สมบัติเท่านั้น เดรัจฉาน ก็จะแยกเป็นประเภทใหญ่ๆมีอยู่สี่ประเภทคือ หนึ่ง อปทะติรัจฉาน คือสัตว์เดรัจฉานประเภทที่ไม่มีเท้า ไม่มีขา จะไปไหนก็เลื้อยไป ได้แก่งูปลาและไส้เดือนเป็นต้น สอง ทวิปัทะติรัจฉาน สัตว์ ประเภทมีสองปีก มีเท้าสองเท้า ได้แก่แร้งกานกเป็ดไก่เป็นต้น ประเภทที่สามคือจตุปทะติรัจฉาน มีสี่ขาสี่เท้า เช่นสุนัขแมว ช้างม้าวัวเป็นต้น และประเภทสุดท้ายคือ พหุปทะติรัจฉาน มีขามาก ได้แก่กิ้งกือตะเข็บตะขาบเป็นต้น โดยทั่วไปของสัตว์เดรัจฉาน ต้องแสวงหาอาหารกินตลอดเวลา กว่าจะได้มาก็ยาก เช่นสัตว์ป่าทุกชนิด หรือนกหนูกาไก่ที่อยู่ใกล้ๆเราเป็นตัวอย่าง ต้องระแวงภัยอยู่เป็นนิด เกิดความสะดุ้งกลัวภัย ไหนจะภัยจากมนุษย์ ไหนจะภัยจากสัตว์ใหญ่กว่า ที่คอยจ้องจับเอาเป็นอาหาร ต้องทนทุกข์ทรมาน เป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่อย่างนี้ไป จนกว่าจะสิ้นกรรมที่ทำไว้ เราสัตว์ที่มาเกิดในเดรัจฉานภูมินี้เนี่ย ก็เพราะได้ทำบาปกรรมไว้ ครั้นละจากโลกนี้ไปแล้ว ต้องไปตกนรกเป็นเวลายาวนาน เมื่อพ้นกรรมจากนรกแล้ว เศษกรรมยังไม่สิ้น ก็ต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกาย ถ้าไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายแล้ว ก็แล้วแต่ว่าเศษบาปยังเหลืออยู่ ก็ต้องมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ในเดรัจฉานภูมินี้ นี่ก็เป็นอีกจำพวกหนึ่ง บางประเภท ละจากอัตภาพมนุษย์ ก็มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเลยก็มี เพราะจุติปฏิสนธิ ของสัตว์ทั้งหลายนั้นไม่แน่นอน จะยุติลงที่ตรงไหนนั้น ก็แล้วแต่กรรมนิมิต ที่สร้างเอาไว้นิมิตจะบันดาล หรือความหมองความใสของใจจะนำพาไป เนื่องจากอัตภาพของเดรัจฉาน รูปกายก็ไม่อำนวย ที่จะทำให้พูดคุยกับมนุษย์ได้ แต่กายละเอียดของเขาเป็นคน เรา รักสุขเกลียดทุกข์มากเพียงไร สัตว์เดรัจฉานก็มีความรักตัวกลัวตาย รักสุขเกลียดทุกข์เหมือนพวกเรานี่แหละ ให้รู้เถิดว่า สัตว์เดรัจฉานนั้นก็คือ อดีตมนุษย์ ที่ทำบาปอกุศลเอาไว้นั่นเอง แต่หมดกรรมเมื่อไร บุญส่งผล ก็สามารถกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อีก มาสร้างบุญบารมีกันใหม่ เพื่อจะได้ไปสู่เป้าหมายเดียวกันคือพระนิพพาน ดังนั้น ในขณะนี้ ลูกๆเด็กกายมนุษย์ ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสและโชคอันประเสริฐที่สุดแล้ว ก็ให้ใช้สังขารร่างกายนี้เนี่ย สร้างบารมีให้เต็มที่เต็มกำลังของความสามารถ จะไม่พลาดไปบังเกิดในอบาย ชีวิตของเราก็จะได้สร้างบารมี ให้สมบูรณ์ยิ่งๆขึ้นไปกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัยสมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกันอยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต